ท่วมแล้วครับท่วมแล้วครับนี่เป็นไงครับ <laughs> โอ้โหเจ้าจอด ท่วมถึงข้างบนเลยครับเดี๋ยวจะมีจระเข้งูเห่างูจงอางหมาแมวนก สรรพสิ่ง ที่รวมอยู่ในน้ำแล้วขึ้นมาบนบกนะครับก็เตรียมตัวกันนะครับเตรียมตัวกันนะครับนี่บ้านหมอหนุ่มท่วมไปเรียบร้อยแล้วครับ นี่ครับของจริงครับน้ำท่วมของจริงต้องเป็นแบบนี้ครับนี่ ใครจะมา <laughs> ที่ บ้านหมอหนุ่มไม่ต้องมาแล้วครับน้ำท่วมแล้วครับเดี๋ยวหมอหนุ่มก็จะไปพัทยาต่อนะครับก็เจอนกหนูแมวงูจงอางจระเข้สรรพสิ่งในคลองนี้ก็จะขึ้นมานะครับอยู่ในห้องเรา นี่แหละครับ <laughs> ของจริงครับของจริงครับเดี๋ยวเราไปดูน้ำท่วมน้ำจะท่วมในห้องหรือเปล่านะเดี๋ยวไปดูกันครับ ตามไปดูครับน้ำท่วมห้องไหม นี่ครับมายังครับมายังมายัง โอ้โหพระเจ้าจอร์จ ห้องหมอหนุ่มเก็บของเรียบร้อยแล้วครับยกขึ้นมาครับเดี๋ยวก็แอร์ ที่นอนพัดลมเก็บเรียบร้อยแล้วครับ โอเคครับน้ำมายังเอ่ยเข้าไปดูข้างในครับเราเดินเข้าไปตูด้านในนะครับ นี่นะครับน้ำมาหรือยัง น้ำมาหรือยังครับน่าตู้เย็นจมแน่ๆครับไม่เป็นไรแอร์อยู่สูง นี่ครับ น้ำมาเรียบร้อยแล้วครับแต่มันมองไม่เห็นนะครับ นี่ครับโอ้โหขี้โคลนเข้าไปในห้องดำปริ๊บปรีเลยน่ากลัว นี่ครับนี่ครับบรรยากาศหมอหนุ่มหนีก่อนครับ หนีออกนอกบ้านครับหนีก่อนครับหนีก่อน <laughs> นี่ครับ โอ้โห มาแล้วครับ นี่ครับน้ำขึ้นมาอีกแล้วครับขึ้นมาอีกเยอะแล้วครับนี่ เก็บพัดลมเก็บอะไรครับ นี่ ขึ้นมาอีกเยอะเลยครับ ขึ้นมาเยอะเลยนะ ก็เตรียมตัวครับเตรียมตัว ไม่รู้ว่าน้ำจะท่วมอะไรมั่งครับนี่ครับลุยน้ำไปแล้วครับลุยน้ำแล้ว <laughs> ลุยน้ำกันไปแล้วครับ นี่เดี๋ยวดูนอกคลองครับนอกคลองเป็นไงมั่ง นอกคลอง เนี่ยคลองเป็นไงมั่งหลบกันก่อนครับ นอกคลองเป็นไงมั่ง ไปดูข้างนอกกัน นี่ครับโอ้โห น้ำขึ้นเลยจะเยอะขนาดนี้นะโอ้โหแสงไฟมา เดี๋ยวก่อนนะครับนี่ฮะ น้ำขึ้นยันขอบถนนแล้วครับ แต่บ้านหมอหนุ่มจมไปเรียบร้อยแล้วครับนี่ครับ โอ้พระเจ้าจอร์จ นี่ฮะ น้ำท่วมยันขอบเลยครับ ขอบเลยนี่ครับหมอหนุ่มก็ไม่รู้จะทำไงครับก็ น้ำมันท่วมไปแล้วเดี๋ยวเก็บของขึ้นที่สูงครับ ย่านนี้ แล้วครับใครจะเดินทางไปไหนตอนไหนก็ระวังนะครับน้ำท่วม กระจายนะครับช่วงนี้ครับนี่ฮะ นี่ให้ดูบรรยากาศครับ ริมคลองเป็นไงครับท่วมท่วม ท่วมท่วมขึ้นมา เห็นไหมฮะ ท่วมยาวๆเลยครับท่วมยาวๆเลย นู่น สุดเป็นกิโลกิโลเลยครับนี่ครับเห็นไหมครับ มันท่วมขนาดหนัก ให้ดูด้านหลังครับด้านหลังอีกได้ดูเลยครับเดี๋ยวดูด้านหลังให้ดูด้านหลังครับ ว่าจะท่วมขนาดไหนครับ นี่ <laughs> ด้านหลังคลอง ยาวยันนู่นเลยครับยาวยันนู่นเลยครับเนี่ยเห็นไหมฮะ ก็ดูครับว่าคลองน้ำในคลอง เยอะตอนนี้น้ำก็ขึ้น ไปเรื่อยๆแล้วครับจะถึงบันไดบ้านแล้วครับนี่ครับ น้ำจะถึงบันไดบ้านแล้วครับ <laughs> จะถึงบันไดบ้านแล้วเห็นไหมครับเนี่ย โอ้โหพระเจ้าจอร์จน้ำจะถึงบ้านแล้วไอ้คนนอนก็นอนไม่ลุกแล้วครับ นอนอยู่ตรงนั้นครับ เดี๋ยวจระเข้มันจะคาบไปแดกแล้วนะ <laughs> เขางูเงี้ยวเขี้ยวขอนะครับ ระวังนะครับนี่ครับ นี่ระวังระวังไว้หนึ่ง ก็เตือนทุกคนนะครับใครที่อยู่ขับรถตอนนี้รัชดาไม่ว่าจะเป็นอยู่ที่ สามเสนอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยอนุสาวรีย์ อยู่แถวเขาเรียกว่าอะไรนะสะพานกรุงธนใช่ไหมแล้วก็รังสิตกระทุ่มแบนสมุทรสาครไม่ว่าจะเป็นแถวแถว สยาม เซ็นทรัลเวสเกตไม่ว่าจะเป็นเขาเรียกว่า เซ็นทรัลเวิลด์ ถนน ดินสอหรือว่าเป็นสนามหลวง ถนนข้าวสารนะครับน้ำท่วมมันแน่ๆก็ ลงไปที่ถนนสามเสนหรือจะออกไปทางไหนก็แล้วแต่นะครับ รอบๆกรุงเทพเรานะครับไม่ว่าจะเป็นพระราม 7พระราม 8ลงไปไม่ว่าจะเป็น ออกไปทางสมุทรปราการโอ้โห หรือว่าออกไปสุขุมวิท ซอยนานาหรือที่ไหนก็แต่รถติดแน่วันนี้ครับน้ำท่วมแน่ๆครับไม่ว่าจะเป็นถนนจรัญสนิทวงศ์ ติดคักๆแน่นอนออกรังสิตออกหมอชิดจะออกสมุทรสาครหรือจะออกพุทธมณฑลสาย 1 สาย 2 สาย 3 4 สาย 5ว่าจะไปออกสุพรรณบางบัวทองบางใหญ่ ว่าจะออกไปทางบางมด นู่นแหละครับเขาเรียกว่าพระราม 2ครับ ทุกเส้นทางรอบๆโลกเรารับรองติดแน่นอนก็หมอหนุ่มเป็นห่วงเลยครับก็ หาที่สูงไปจอดบนที่ห้างหรือจอดบนสะพานไปก่อนนะครับที่รถไม่ติดนะครับท่านจะปลอดภัยแก่การ รถจมน้ำนะครับ ก็ระวังให้ดีนะครับระวังให้ดีนี่ครับ นี่บรรยากาศอาจจะมืดๆหน่อยนะครับนี่ครับ มันมืดมืดตึ๊บเลยครับอ๋อบรรยากาศเดี๋ยวน้ำจะท่วมแล้วครับนี่ครับ นี่ฮะ ริมคลองทั้งหมด เราระวังงูครับนี่ครับเห็นไหมครับ ผมอยู่ช่วงนี้เมื่อกี้มันมีตัวอะไรเข้าไปในห้องแล้วผมไม่ได้ดูครับปล่อยให้มันเลื้อยหนีไปก่อนนะครับ นี่นะฮะเดี๋ยวดูครับ นี่เดี๋ยวดูบรรยากาศ ว่ามีตัวอะไรโผล่ขึ้นมาหรือเปล่านะครับ เราก็ดูกันไปก่อนนะครับ เพราะว่าทุกอย่างต้องระวังครับต้องระวังอย่า ประมาทครับเพราะว่า อาจจะมีตัวอะไรนี่น้ำขึ้นมาถึงเท้าหมอหนุ่มแล้วครับเห็นไหมครับ อะไรก็เกิดขึ้นได้ครับนี่มันมืดๆหน่อยนะครับเพราะว่าไม่ได้เปิดไฟแสงสว่างอะไรมากมายครับเพราะว่าอันตราย ตอนนี้ก็จะลุยน้ำในบ้านเลยครับนี่ครับ นี่ถึงนี่แล้วครับถึง <laughs> นี่เดี๋ยวเท้าหมอหนุ่มจะจมแล้วครับนี่ นี่เห็นไหมครับนี่ นี่ครับ ไ<laughs> งกระดึบกระดึบกัน นี่ <laughs> นี่ฮะ นี่ครับเมื่อกี้กระดึบมาแล้วครับนี่ครับ ถึงในห้องแล้วครับ นี่ช่วงนี้ครับจะดูนะ น้ำนี่ครับมาถึงข้างบนแล้วเมื่อกี้ที่ใครยังไม่เห็นว่าน้ำถึงข้างบนตรงไหนนะครับนี่เห็นไหมครับถึงข้างบนแล้ว ข้างบนแล้ว อันตรายครับ มาแล้วครับมาแล้วครับนี่แหละครับน้ำถึงแล้วข้างบนแล้วครับ ก็ติดตามสถานการณ์ อยู่ตลอดเวลาครับนี่ครับ น้ำขึ้นเรื่อยๆครับตอนนี้ กระดานลอยครับ ลอยแล้วครับนี่อะไรลอยมาครับ นี่จะถึงเก้าอี้ข้างบนแล้วครับ จะถึงเก้าอี้ข้างบนแล้วนะนี่เห็นไหมฮะ <laughs> นี่น้ำครับ นี่ จะถึงน้ำแล้วครับ โอ้โหนี่ครับให้ดูโอ้ นี่ครับ ได้เห็นน้ำไหม <laughs> นี่น้ำ นี่เห็นไหมครับนี่น้ำนี่ครับน้ำท่วมแท้ๆแล้วครับแท้แท้เลยครับ นี่ ท่วมแล้วท่วมแล้วเก็บพัดลมก่อนพัดลมขึ้นที่สูง นี่ครับ บันไดเดี๋ยวก็ขึ้นไปชั้น2นะครับ นี่ ไปเดินไปดูอีกรอบครับว่าน้ำถึงขนาดไหนละ นี่ครับ โอ้เจ้าจอด จะทำไงต่อเลยเนี่ย จะทำยังไงต่อก็ดีเนาะ นี่เตาแก๊สจมแล้วครับ เตาแก๊ส <coughs> จมน้ำ นะ นี่เลยครับ โอ้ยทำยังไงมาแล้วมาแล้วนี่ครับ ตรงนี้ก็มืดตึ๊บแล้วครับมองอะไรไม่เห็นแล้วครับมองอะไรไม่เห็น นะ ก็เป็นห่วงทุกคนครับ เป็นห่วงทุกคนมากๆแล้วครับเราเจอกันนะครับตอนนี้ก็ ไม่รู้จะถ่ายอะไรแล้ว นี่ <laughs> จมน้ำ <laughs> ลุยน้ำ ลุยน้ำแล้วครับอ๋อนี่ครับ ลุยน้ำมาแล้วครับ โอ้ยเจ้าจอดเนาะ คนนอนก็นอนไม่รู้เรื่องนะคนเก็บของก็เก็บกันไปครับ อ่ะไป ลุยกันต่อ นะไปนอนครับ
เสร็จแล้วนะคะนี่
นอนแล้ว
อันนี้ใช่ไหม
ไปเลยครับ แล้วเจอกันครับบ๊ายบายครับสู้ๆครับเก็บของกันครับตอนนี้หมอหนุ่มเก็บของครับน้ำท่วมห้องแล้วครับบ๊ายบาย